อยากถามน้องเอ๋ยนะตอนเป็นเด็ก5
ค่ะ
ขวบเนี่ยทำความดีอะไรบ้างเนี่ย
ทำความดี
หรือว่าแต่สร้างอะไรความปวดหัวให้กับคุณพ่อคุณแม่
<chuckles> อุ๊ยตายแล้ว น่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่านะคะ
เนี่ยก็ไม่เคยคิด
ดูดน้ำในแก้วได้อะไรอย่างงี้ถือเป็นความดี
ดูทำในแก้วได้โอ้โหความสามารถพิเศษนะฮะปั่นจักรยานปล่อยมือ
เอออันนี้ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษไหมคะ
มันยังไม่พิเศษยังไม่พิเศษ
ไม่เป็นความดีด้วย
ไม่เป็นความดีนะฮะสร้างความปวดหัวให้กับคุณพ่อคุณแม่อย่างหนักทีเดียวนะฮะแต่ว่ามีหนูน้อยคนหนึ่งวัย5
โอ้ยตายแล้ว ค่ะ
ขวบฮะที่จังหวัดตรังฮะ
ยังไงคะ อืม
หนูน้อยคนนี้ครับอยากเป็นจิตอาสาเห็นคุณพ่อคุณแม่เป็นกู้ภัยเป็นจิตอาสา
ฮะ 5 ขวบ
5 ขวบเลยนะ
โอ้
คุณพ่อคุณแม่เห็นแววตั้งแต่เนี่ยอยู่ในท้องแล้วลูกฉันนี่ต้องเป็นจิตอาสาเนี่ยอยู่ในท้องแน่นอนตอนที่ดิ้นเนี่ยอะไรเงี้ย
โอ้โฮ ตายแล้วหนู
คิดมาแบบนี้พอโตมาก็เนี่ยอ่ะเป็นจิตอาสาแล้วก็วัย5
ค่ะ
ขวบเนี่ยทำงานหรือว่าเป็นจิตอาสาเนี่ยทำได้หลายอย่างด้วย
ทำได้เลยเหรอ
โดยเฉพาะเก็บกระดูกฮะไปชมกันฮะเดี๋ยวไปดูนี่ก่อนครับ
เออ โอ้โฮ
บรรยากาศสัมภาษณ์เบื้องต้นกันก่อนเป็นยังไงกัน
ค่ะ
ไปกับคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรบ้างลูก
ล้างป่าช้า
ล้างป่าช้าใช้ความทำการเว็บกระดูกถือว่ากระโหลก
เวทกลัวไหม
ไม่กลัว
ชอบไหมครับ
จบไหม
ชอบ สนุกดี
ฮะ
นี่
ล้างป่าช้าแล้วเหรอ
ล้างป่าช้าเสร็จแล้วก็นี่ฮะเดินตรวจแถวนะครับนี่ทุกคนก็ต้องยืนให้แบบตรงนะฮะตรวจดูหน่อยวันนี้แต่งตัวถูกระเบียบไหมนี่ให้หนูน้อยคนนี้ฮะน้องเฟสฮะเด็กเก่งวัย5 ขวบหรือัว่าเด็กชายประกรณ์กิจพันธุศักดิ์ครับ
โอ้โฮตายแล้ว โอ้โฮ โอ๊ยน่าร ก ค่ะ
จิตอาสาหรือว่ากู้ภัยตัวจิ๋วฮะนี่นะฮะเรียนอยู่ชั้นอนุบาล3โรงเรียนเทศบาลตำบลทุ่งยาวครับเป็นกู้ภัยที่ตอนนี้คนในพื้นที่เนี่ยรู้จักนะ
อืมอา
เป็นเซเลบในพื้นที่นะครับเนี่ยโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลทุ่งยาวอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังครับ
ค่ะ
วันนี้ครับกู้ภัยตัวจิ๋วฮะพร้อมกับครอบครัวครับมีโอกาสนะหยุดเวลาแล้ว
ปีบดี 7 ปีต้องทำบัตรประชาชน
มาเปิดใจกับทีมข่าวของเรานี่นะฮะ
อา ยังไงคะ ทำไมเออ
นี่ครอบครัวกู้ภัยตัวจิ๋วนะครับประกอบไปด้วยนายธรรมรักษ์นางสอนสวรรค์นางสาวสิริลินพันธุศักดิ์นะครับก็คือคุณพ่อคุณแม่และพี่สาวนะฮะนี่
อื ม
ทั้งหมดเป็นจิตอาสากู้ภัยสว่างภักดีตรังนะครับ
อ๋อ โอ้โฮครอบครัวจิตอาสาเนาะ
ครอบครัวจิตอาสาแต่ว่าไม่ใช่เพิ่งเป็นนะย้อนไปถึงนู่นฮะสมัยคุณปู่ฮะ
อา อา
ของน้องเฟส
ก็เป็นเหรอคะ
ก็เป็นอาสากู้ภัยเหมือนกันคุณพ่อคุณแม่พี่สาวนี่ฮะก็เลยสืบทอดมา
โอ้โฮ เออ ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นกู้ภัยทั้งครอบครัวนะครับ
อืม
พอน้องเฟสไงอย่างที่บอกไงตอนอยู่ในท้องไงเวลาคุณพ่อคุณแม่ไปกู้ภัยใช่ไหม
อา อา เออ
เห็นไงก็แบบมีการสัมผัสได้รับรู้ได้
อืม
ก็เลยแบบอยากเป็นกู้ภัย
<chuckles>
พอเกิดออกมาปุ๊บคุณพ่อคุณแม่ไปปฏิบัติหน้าที่
อา
ตามไปตลอดฮะเกิดความสนใจก็เลยบอกว่าเอ๊ะเนี่ยให้คุณพ่อเนี่ยซื้อชุดอาสากู้ภัยตัวจิ๋วเนี่ยมาหน่อยได้ไหมหนู
ค่ะ โอ
อยากเป็น้ กู้ภัยจิ๋วตอนนั้นน่ะความคิดของน้องเฟสนะน้องเอ๋ยฟังนะแค่3
โอ๊ย เออ
ขวบนะ
3 ขวบ
3 ขวบคิดแล้วอยากได้ชุดกู้ภัยอยากเป็นกู้ภัยช่วยเหลือสังคมนะฮะอ่ะคุณพ่อเห็นแบบนี้อ่ะไปตัดชุดให้
โอ้โฮ ตายแล้วค่ะ โอ๊ย น่ารักเชียว
นี่แหละฮะเริ่มออกทำงานกู้ภัยนะฮะในนามสว่างภักดีตรังนะฮะมาเกือบ3
ค่ะ
ปีแล้วนะไม่ธรรมดานะฮะน้องเฟสฮะทำได้เกือบทุกหน้าที่
อืม
ล้างบาดแผลนี่ชิวๆเลย
อ้อ
น้องเอ๋ยเห็นแผลนี่โอ้ย
โอ้โฮ กลัวเมื่อกี้เห็นเลือดนิดหนึ่งเออ
กลัวใช่ไหมนี่ไปนี่เลยฮะไปหาน้องเฟสเลยไปเรียนรู้กับน้องเฟสฮะนอกจากช่วยล้างแผลแล้วนะครับทำแผลผู้ประสบเหตุบนท้องถนนก็ทำได้
อา ค่ะ อืม
หยิบอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องมือกู้ภัยก็ได้หมดเรียกได้ว่าคุณพ่อคุณแม่สั่งอะไรอ่ะน้องเฟสรู้หมดเลย
โอ้โฮ โอ้โฮ
เรียกอันนั้นบางครั้งเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษก็มีหยิบไปได้หมดเลยนะครับ
อ้อเก่งจังลูก
ไม่ใช่แค่งานกู้ภัยที่น้องเฟสช่วยคุณพ่อคุณแม่เท่านั้นนะฮะ
ยังไงคะ?
งานล้างป่าช้าผีดุแบบนี้
โอ้โฮ โอ้ นี่ไง เออ
นี่
อา
เป็นเรานี่ฮะ
ขนลุกก่อนเลยเออ
โตนี่แล้วฮะอายุก็เยอะแล้ว
ยังกลัวเลย
ยังกลัวอยู่นี่อันนี้5 ขวบฮะไปล้างป่าช้าไปเก็บกระดูกฮะน้องเฟสก็ไม่กลัวนะฮะทำได้อย่างคล่องแคล่ว
ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ
และก็ไม่กลัวสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าด้วย
อืม
ถามว่ากลัวผีไหมไม่กลัววิญญาณกลัวไหมก็ไม่กลัวนะแต่สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่น้องเฟสเป็นห่วงก็คือเวลางูเข้าบ้านอย่างเมื่อกี้งูจงอางน่ะที่ไปบ้านหลังเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ ยิ้มแฉ่งขนาดนี้ไม่น่ากลัวนะคะ อา โอ้โฮ น้องเฟซจับได้ไหมคะ?
ไม่ให้ไปจับฮะเพราะกลัวเงี้ยคือบอกว่ายังเด็กอยู่ยังไม่รู้ทักษะอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> โอ้ยังเด็กอยู่เออ อย่าพึ่งเลยอันตราย
เกิดไปจับมันปุ๊บ ไปอยู่ในท้องมันอันนี้ก็
โอ้
ยังต้องเรียนรู้อีกนะเพราะว่ายังเด็กอยู่นะครับก็คือขอ
ค่ะ เพิ่ง 5 ขวบเองลูก
แค่ขอเรื่องงูอย่างเดียวเรื่องอื่นเนี่ยให้น้องเฟสทำเต็มที่นะครับ
อา
วันไหนที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ให้น้องเฟสไปช่วยงานกู้ภัยนะเจ้าตัวนี้โอ้โหบรมบ่จอยเลยร้องไห้งอแงเลยเนี่ย
เออ โอ้โฮ อยากออกไปช่วย
อยากจะไปอยากจะไปจิตอาสามันอยู่ในสายเลือดเนี่ยนะฮะจนที่บ้านเนี่ยต้องปลอบประโลมอยู่นานโอ้อย่าเพิ่งไปเลยลูกวันนี้ไปจับงูเนี่ยคิดเหมือนพี่เลยเนี่ย
เออ โอ้ อย่าเพิ่งไป วันนี้ไปจับงู <laughs>
แล้วงูตัวยาวด้วยลูกอย่าไปเลยเดี๋ยวงูมันฉกอ๋องูเหรอเอาไม่ไปอย่างเงี้ย
เออ อา
ทั้งที่ไปช่วยอุบัติเหตุนะบางครั้งก็เห็นแบบตัวเล็กไงอยากให้ลูกตัวเองพัก
7ปีต้องทำภาษาจีน
อืม
ผ่อนอย่างเงี้ยน้องเฟสก็บอกแบบนี้ไม่ไปไม่เป็นไรฮะนะฮะก็จะช่วยทำความดีไปเรื่อยๆแล้วก็บอกว่าจะเป็นอาสากู้ภัยไปจนโตนะฮะเพราะว่ามีความคิดว่าเนี่ยการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองแบบมันเหมือนมีความสุขอะเด็ก 5 ขวบคิดแบบนี้อะน้องเอ๋ยคิดแบบนี้ไหมตอน5
อา โอ้โฮ เออ โอ้โฮเก่งมาก
ขวบอะ
แค่ไม่ฉี่รดที่นอนก็เก่งแล้วค่ะ ตอนนั้น <chuckles>
<laughs> ไปฟังเสียงคุณพ่อแล้วก็น้องเฟสกันหน่อยครับ
ให้ท่านประธานกิจหลีกภัยได้นั่งพักสักครู่หนึ่งนะครับ
อายุ 5 ขวบครับ
เริ่มทำเมื่อไหร่คะ
เริ่มทำมา3 ปีแล้ว
เขาทำอะไรได้บ้างคะ
ก็ หยิบช่วย เหมือน น้ำยาล้างแผลอะไรก็หยิบได้ แล้วก็สำลีอะไร แล้วก็
พาเขาไปทำงานอะไรได้บ้างคะ
ส่วนมากก็พาไปล้างป่าช้าครับ
เก็บศพอะไรเขากลัวไหม
เก็บศพไม่กลัวครับพาไปเก็บศพด้วยครับ
แล้วถ้าเกิดเราไปแล้วไม่พาน้องเขาไปด้วยเขาจะมีอาการยังไงบ้าง
เขาจะอารมณ์เสียว่าไม่ได้เห็นไม่พาเขาไปด้วยครับภูมิใจครับที่ได้ช่วยเหลือสังคมครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มี ได้เงินได้อะไรก็ไม่เกี่ยวครับ ทำด้วยใจครับ
นี่แหละครับโอ้โห
อืม โอ้โฮต้องชื่นชมคุณพ่อคุณแม่นะปลูกฝังน้องให้มีจิตใจเป็นจิตอาสาแบบเนี้ยโอ้
5 ขวบอะฮะแล้วก็แบบว่าต้องการช่วยเหลือสังคมไงคือเห็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตั้งแต่เด็กไงแล้วพอคุณพ่อคุณแม่ไปอุบัติเหตุไปช่วยคนเจ็บคนป่วยอะไรเงี้ยพอมันก็ซึมซับไงภาพเราเห็นแบ่บตั้งแต่เล็กจนตอนเนี้ย3
โอ้โฮ อืม ปลูกฝังนะ ใช
ขวบก็อยากเป็นกู้ภัย
เชื่อว่าโตมานะเออ
ให้คุณพ่อแม่ตัดชุดมาตอนนี้ก็5 ขวบแล้วเนี่ย
โตมาก็เป็นกู้ภัยอีกเช่นเดียวกันนะคะก็ชื่นชมทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวน้องเฟซด้วยค่ะ
ครับ ครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ